ว หนูว่าหนูก็ไม่ทำน้ำเข้าตอนไหน ไม่ได้โทรศัพท์เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ ขอหยิบ ขอหยิบเอ่อไดร์เป่าผมแป๊บนึง เดี๋ยวเป่าผมเสร็จก็เดินทางไปงานแหละ วันนี้กินชาเขียวไหม ได้ครับ แต่ว่าเอาจริงๆว่าจะไปแอบไปนั่งหาข้าวกินก่อน ถ้าไปถึงก่อนเวลานะ เพราะว่าช่างแต่งหน้ามาบ่ายสาม <laughs> แล้วก็น่าจะแต่งถึงเย็นเลยอะไรเงี้ย สวัสดีครับ เฮ้ยใส่ผิดหัว ใส่หัวผิด อีกแล้วเหรอ หนูว่าต้องต้องเป่า มีแววพัง มีแววพัง ไม่หายไหม เข้มเข้าแดงเราพิมพ์มาไล่น้ำออกจากลำโพงได้เลยครับ ไว้เดี๋ยวลงไลน์แล้วเดี๋ยวพี่พลอยทำนะ จริงเหรอ งั้นไว้เดี๋ยว ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวทำโอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวรีบไปแล้วค่ะ เออขอบคุณที่แชร์ไลฟ์ให้นะคะ เสียงยังดังอยู่ไหม แต่อันนี้เสียงเป่าผมนะ หวานน้อยอะเปล่าชาเขียว ใช่กินหวานน้อยตลอด พ่อจะลงตอนไหนคะ พี่ให้สิบห้านาทีค่ะ แวะมาเติมพลอยในไลฟ์สิบห้านาที ผมไปวิไลกลับมาได้ดูพี่พลอยเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ Can you play the song เล็บเจ็บ สวัสดีค่ะน้องปัง เออ สวยอ่ะขอบคุณค่ะ ลงเร็วจังไม่เดี๋ยวพลอยต้องรีบไปแต่งหน้า หรือว่าเหตุผลที่เราแบบว่า ตรงนี้หายเพราะว่าเราแบบ เป่าผมทุกวันไม่เกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยว การที่เราสระผมแทบทุกวันอาจจะไม่ได้เป็นผล Baby Tee ชุดตัวนี้ไม่น่าจะ Baby Tee นะคะ สวัสดีค่ะพี่มุกกี้พี่มุกกี้มาไหม พี่ไม่สวัสดีค่ะ มาหมีเต็มเลยในนี้ ระวังเสือนะครับ <laughs> นกฮูกอยู่ไหมอยู่ไหนคะ นกฮูกไหนนกกระจอกเทศหรือเปล่า สวัสดีค่ะลูกสาวอุ้ย เรียกลูกสาวด้วยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ ตัวปิ๊บปิ๊บ ตัวบีบบีบ ของพี่ไม่ใช่นกฮูก ของพี่เป็นคาปิบาร่า น้องไม่ใช่นกฮูก นกฮูกคือของน้องน้อง อ้าวลืมชื่อน้องของน้องมู โอ้ร้อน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  เป่าผมอ่ะ เป่าผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนะครับ เสียง ใครให้มานะ คุกกี้หมูเด้ง แต่นี่เป็นบาร์บีบาบ้าเด้ง บาร์บีบาบ้าเด้ง คือมันเล่นแบบนี้ไม่ได้เหรอ ทำไมทุกคนถึงคิดว่ามันแบบ ใช่มันแต่ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ไม่มันลำโพงมันแตกอะไม่รู้อาจจะแบบ คิดว่าน้ำฝนน่าจะเข้าน้ำฝนที่พัทยา เราไม่ได้เป่าออก ก็เลยนั่นแหละ รู้เรื่อง มูมูน้ำมันเข้าโทรศัพท์อะแล้วเสียงมัน เออเสียงมันแตก แล้วเหมือนพี่พี่ไม่รู้ว่ามันเข้าตั้งแต่วันไหนอะไม่รู้ว่าเข้าตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าแบบ วันก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์อะ ของหมูโอเคอยู่ปะ
แต่วันเนี้ยพร้อม
น้องหมูแหมพี่จี้ไวเลยนะ
ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม
เดี๋ยวบ่ายสองสิบห้าลงไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบเปิดน้ำไล่แล้วก็เดี๋ยวไปงานละแบบนัดช่างแต่งหน้าไว้ที่งานครับ เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่นู่น
ของจริงนะมันต่อจากนี้
ขอบคุณครับน้องโมน่ารักจัง เอ้ยยังไม่ได้ปิดเสียงเอาไหม อ่ะอ่ะ คิดถึงน้องแล้วอ่ะ คิดถึงน้องแล้วอ่ะ คลิปต่อไป <laughs> แอดมินพี่มู <laughs> นึกถึงตอนนั้นเลยอะที่เรา ห่างกันแป๊บเดียวคิดถึงกันอีกแล้ว เออเนาะคนเราอะห่างกันแป๊บนึงมันก็จะคิดถึงกันละ คิดถึงน้องมูจังเลย ทำไมพี่ <laughs> น้องมูโหนิดเดียวเอง ดีกัน พี่ขอโทษ ดีกัน คือตอนเนี้ยติดเพลงนี้ ใช่ ชอบคุณไม่ได้ชอบแฟนคุณ
ชอบคุณไม่ได้ชอบแฟนคุณสักหน่อยก็ผมนั้นมาจีบคุณผมไม่ได้มาจีบเขา ก็ผมนั้นชอบคุณไม่ใช่เขา แค่อยากบอกคุณสักครั้งว่าผมชอบคุณ
แย่นะ <laughs> แต่มันเพราะนะ วันนี้มี เอ็ม ยู ที เอ่อสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ที่ประตูน้ำ ห้างฟีนิกซ์ค่ะ ไม่ได้ชอบแฟนคุณสักหน่อย ขอบคุณค่ะพี่โปเตโต้ขอบคุณค่ะน้อง น้องโปโม รูปสวยมากพี่โปเตโต้เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาลงบ้าน ลุงกับบ้านฟ้าหนูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูเตรียมตัวไปแล้ว สวยจังวันนี้ เพราะว่า หนูหน้าสด พี่ซีนชอบหนูหน้าสด อืม
ก็ผมนั้นชอบ
ขอบคุณค่ะ
ชอบแฟนคุณสักหน่อยก็ผมนั้นมาจากคุณ
พี่ว่ามันพัง มันแบบติดติดดับดับๆ พี่ว่ามันอาจจะพังเลย
ชอบคุณไม่ใช่เขา
โอ้โห ไว้เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ เดี๋ยวแบบพลอยต้องไปละ
ไม่ได้ชอบแฟนคุณสัก
เดี๋ยวพี่พลอยต้องไปละ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา โอเค บ๊ายบาย ฝากช็อกโกแลตไปแช่ในตู้เย็นหน่อยได้ไหม คือ น้อง อยู่ตรงนี้ จนนิ่มไปหมดแล้ว งั้นแป๊บนึงนะทุกคนพี่พลอยขอ เอาคางต่างหูแป๊บนึง ไม่น่าใช้หรอกปะ ไม่ได้ใช้หรอก โอเค งั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอีกแค่นั้นแล้วก็พอละ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันนะ รักนะคะน้องโมคิดถึงนะคะ ไว้คุยกัน ไว้คุยกัน